Happy Birthday ให้ตัวเองค่ะ เพื่อนๆ สวัสดีวันเกิดของตัวเองนะคะ วันนี้สุกัญญาก็ทำอาหาร
Happy birthday, Pompuan!
Happy Birthday เพื่อนๆ Happy Birthday อ่าอาหารนี้สำหรับอ่าสุกัญญานะคะก็จะมีส้มตำถั่วแครอทนะจ๊ะนะอ่าวันเกิดเราเราก็อยากจะกินอาหารที่เราชอบนะคะนะ แล้วก็มีทับทิมดู
Mm. Giusto.
อันนี้สำหรับอ่าอ่า happy birthday ขนมเค้กแต่ว่าสามีชอบแบบนี้
Crumb cake. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Sukanya. Happy birthday to you. Madonna, le guance di mister
Grazie marito
Le guance, le guance di mister Pampumi c'è. Mm.
อันนี้ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่ happy birthday อ่าสุกัญญานะคะ แต่ว่าอันนี้สามีชอบก็เลยซื้อให้คนสามีค่ะ
Mm.
เอาภาษาอิตาเลียนให้ moglie นะ Tanti auguri a te Tanti auguri
Tanti auguri.
a te Tanti auguri Tanti auguri
No, tanti auguri a Sukanya.
Tanti auguri per me
Furba.
สุขสันต์วันเกิดให้ตัวเองค่ะ
Mm.
ขนมเค้กก็ซื้อให้ตัวเองนะคะ
Calma. Adesso basta con il crumb cake.
ปีนี้ ปีนี้ของขวัญก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าหมดโปรโมชั่นแล้วนะคะเพื่อนๆ
Promotion? Che promotion? Cosa promotion?
โปรโมชั่นก็คืออ่า adesso live so lungo so long year อ่าก็ no can อ่าแชร์อ่าอ่าเป้
Mm.
happy birthday marito no compare นะเขาว่าเขา say ว่า
Ah, ritorno come
หมดโปรโมชั่น <laughs> ใช่ไหมคะเพื่อนๆ อยู่กันนานได้ทุกปีทุกปีแล้วอยู่กันมาเจ็ดปีได้ครบเจ็ดปีแล้ว ปีนี้ก็ไม่ได้อะไรเลยค่ะ <laughs> วันนี้สามีไม่ buy อะไรให้ไอไม่ซื้อของขวัญให้เลยค่ะ เพราะว่าหมดโปรโมชั่นแล้วนะคะ
Promotion!
<laughs> หมดโปรโมชั่น <laughs> สงสัยหิวกินแล้วค่ะ
What's una promotion?
อ่าวันนี้ก็สุขสันต์วันเกิดทุกๆคนนะคะ ที่เกิดวันที่หกเดือนตุลา เหมือนกับสุกัญญาไม่ว่าจะเป็นหลานชายสุกัญญาก็เกิดวันที่
Freddo già, pollo.
หกเดือนตุลาก็ขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง
Oh. No, ma mangiare pollo freddo.
เจริญรุ่งเรืองทั้งหน้าที่การงานการเงิน
Mm.
และชีวิตครอบครัวนะคะ แล้วก็สุกัญญาก็ขออวยพรให้ตัวเองด้วยเหมือนกัน
Mm, Perché il pollo è freddino però, piccolina.
สุขสันต์วันเกิดให้ตัวเองค่ะ ขอให้สุกัญญามีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ไม่เก็บไม่จน ร่ำรวยเพื่อนฝูง ร่ำรวยเงินทอง
Pampuan.
มีร่างกายที่แข็งแรงและก็ให้มาริโต
Mm.
รับโมเย Tanti Giusto? Happy birthday นะ
Mm. Sì. Tanti, eh?
Tanti
Mm. Pampuan!
เพื่อนเพื่อน
Mm.
อ่ะไปแล้วค่ะเพื่อนๆหน่อยอวยพรให้โมเยหน่อยอวยพรให้แม่โมเยหน่อย
No,
ขอให้สุกัญญาอะไรนะ
no, su no, Sukanya piccolina che fa twelve year.
Twelve year สามีสุกัญญาบอกว่าสุกัญญาปิคโคลี่นะอายุสิบสองปี
Son P fa, eh sì. Deve ancora arrivare easy, eh, son P. Ah, sì. Oh, mm. Piccolina, mi tagli un po', mi tagli un po' il pollo, però.
นี่ไงป้นเหรอ
Sì, no.
อ๋อ
Sì.
พี่น้องจ๋าจะวันเกิดหรือวันไหนๆก็ต้องทำอ่าให้สามีเหมือนเดิมนะคะพี่คอลี่นะตัดไก่ให้ผมแน่สัญญาพี่น้องจ๋า
Sì, è solo la piccolina è capace. E poi la piccolina gli toglie la pelle che gli piace.
แล้วก็แล้วก็บ่กินอันนั้นไก่สัญญาก็จะกินพี่น้องจ๋าเราเบิ่งจ้า
Brucia.
อ่า
Non toccare per con le, le mani.
ไอ อย่างก็ละไออาหารทะเลนะจ๊ะกุ้งปลาหมึกปลาจ้ะสุกัญญากะเอาเฮ็ดไซโฟโนมากินบ่บ่บ่ผมบ่กินสั้นว่าน่ะเนาะผมกินแต่ไก่กับขนมเค้กกับผักองุ่นสั้นจ้ะพี่น้องจ๋า
Antele. Madonna. Il fis.
หนังไก่แล้วก็บ่กินนะจ๊ะสุกัญญาก็สิเอาหนังไก่ออก
Il fis.
สุกัญญาก็กินกับส้มตำ
La Sukanya prende la pelle, no? Furba, perché gli piace la pelle alla Sukanya.
จวดจวดจ้ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสุกัญญาเอานี่ออกให้สามีก่อนนะคะ แล้วค่อยมากินส้มตำกับสุกัญญา เดี๋ยวมันจะยาวไปเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไม่ดูนะคะ